สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเด้อเอาแนวกินให้แมวก่อนเอาลูกเอาเอาเอาลูกเอาเอาเอาแซลมอนแซลมอนแซลมอนอีดีนี่นี่เอากินไหมนี่ กินปะ แม่แม่ที่กินอ้าง โอ้โหบ่กินพะนะ โอ้บ่กินพะนะที่ชูเดี๋ยวเอามาเอาเลยล่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะว่า มื้อนี้อากาศอบอุ่นนี่ดอกขอกินนอกบ้าน เพื่อ อัน ตีนหมูตีนไก่ข้อหมูหยังใส่บ่นึงบ่เนื้อจ้ะ ยายดอกว้ายเบิ่งดู ว่าเพิ่นอบอุ่นแต่ว่าเพิ่นก็แข็งอยู่เด้ มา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  อย่าเว้าหลายใหญ่ห่างขอชิมก่อนโอ้กินอยู่เนาะกินกินกินอยู่ เดี๋ยวเสียมาอ้าง อืม คำแรกแขกหวาน เนาะดู จนเพิ่นแข็งเพิ่นไหม อืม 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 เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เป็นตาแซ่บนำบ่จ้า ประมาณนี้ล่ะประมาณนี้ล่ะโอเคโอเคโอเคฟังไว้ก่อน แม่นบ่เนาะบัดนี้ จอบเบิ่งกล้องก่อนเด้อบ่มีตากล้อง พี่ตากล้องขามาดูกล้องให้หนูหน่อย เฮ้ย ตากล้องขามาดูกล้องให้หน่อย ลูกสาวได้ของมักไปอาลาด อันนี้ตีนไก่จ้ะตีนไก่โอ้ยน้ำก็เสียเบิดแล้ว เพิ่นแข็งแล้วค่ะอยู่ญี่ปุ่น อันนี้อันข้าวปุ้นบ่แม่นสีแหล่ๆเด้สีเขียวต้มออกมาเป็นแบบเพิ่นมีหลายสีอยู่ค่ะ เดี๋ยวดอกบ่ค่อยสันทัดดอกแต่ว่าเพิ่นแซ่บก็เลยเอามากิน มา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  พี่น้องจ๋าอันนี้ อันนี้ตีนหมู แหนแล้วเนาะแหนแล้วเนาะจ้ะเนาะ มา อืม หิว นี่ดอกเกิดเป็นมื้อหิวซุมื้ออืม อืม ขอกินต้นหอมด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดปากจักหน่อยก็มุ่มม่าม อยากอายอยู่ได้ล่ะก็ได้ I love you I love you อันอันมักกินต้นหอมกินอะไรเหียงสะแหน่ครับควบขึ้น จะไม่ยังดอกนี่หาตอนบ่พอค่ะ อืม ได้แซ่บก็เอาเข้าปากมันจ้ะเนาะ อย่าไปยากอย่าไปกฎเกณฑ์ อย่าตั้งกฎเกณฑ์แล้วมันจะไม่สนุก มื้อนี้ว่าหวังตั้งกฎเกณฑ์หลายกฎเกณฑ์ผู้นั้นผู้นี้ก็จักหยังดอกผู้หนึ่งก็วิชาการผู้หนึ่งก็เฮ็ดมาแล้วผู้หนึ่งมีแต่ผู้สอนก็ขอบคุณทุกคนล่ะแต่บัดนี้ยายดอกเป็นบ้าอะได้อันนี้ก็เอาอันนี้เนาะเบิ่งดูพี่น้องขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อมาเป็นกำลังใจมาช่วยยายดอกบ่มีหมู่เจ้าก็บ่มียายดอกมื้อนี้ดอกมีความสุขมีความสุขหลายจ้ะกับทุกคนที่เป็นกำลังใจอืมไม่อยากอายมันตั้งแซ่บเด้อนี่แซ่บเจ้าของแต่ว่าแซ่บเจ้าของอันนี้อยู่สวนนี่อยู่เถียงนาน้อยเถียงนาญี่ปุ่นอยู่ญี่ปุ่นก็อยากมีเถียงนาอืมมีทั้งไข่มีทั้งตีนหมูข้อหมูไม่ยังยายดอกเอาเบิดแนวข้างหน้าขันรถความสวยลดความสวยกินต้นหอมหลายๆก่อนต้องว่าเป็นโควิดพะนะ <laughs> เจ้าของมาก็บ่ว่า <laughs> เนี่ยคนขี้โม้คนมักอ้างไปจังซี่จ้าเว้าแต่เอาดีเข้าโต <laughs> มาเนี่ยบ่ได้กินดอกก็เบิ่งเอาเอาล่ะใครสิว่ามากินก็สิว่าเรื่องโกไอ้หัว <laughs> นี่น่ะแคบหมูมื้อนี้เด้อบ่แม่นซื้อมาบ่แม่นซื้อมาคือเฮาเฮ็ดเองบ่แล้วลงไปนอนเองบ่สิหยาบบัดนี้บ่มีเวลาค่ะอันมากินอยู่นี่บ่หยังบ่อันเฮ็ดหมูยอจักได้บ่ได้ดอกอันคลิปลองเบิ่งตั้งเตาอันเตาถ่านแต่เตาก็เฮ็ดเองอ้างอ้างอ้างตั้งมักอ้างอืมอย่าว่าดูหลายดอกได้กินเห็นมันแล้วแล้วอืมมันบ่เผ็ดปานใดเดะเนี่ยอืมบ่ลุกละมีแบบใดกินแบบนั้นเนาะจ้ะเนาะอยู่ในสวนย่างไปก็ไกลเติบสิบวินาทีคันคร้านย่างคร้านย่างเบิดมื้อแล้วหาเด้อพี่น้องเอ้ยต้องมันก็ห้าวเอาล่ะเจ้าของมักเด้รสชาติเจ้าของ ส่วงวาบวาบ มีความสุขพร้อมกับการกิน ยายดอกเป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง คันได้กินนั่นมีความสุขบ่ได้กินหงุดหงิด คันได้กินไผเว้าหยังลืมหมด โอ๊ย มันเป็นแนวเป็นตากิน สำหรับยายดอกเด้อจ้ะเด้อ พู้น เรามีความสุขบ่มีความสุขจ้ะ กินไปพู้นเบิ่งรถสวนไปสวนมาพู้น เพิ่นบ้านยายดอกเป็นทางผ่าน ทางผ่านไปหยังเกาะ ไปซื้อน้ำแร่ ไปอาบออนเซ็นไปมีซุแนว แต่ยายดอกบ่ใส่ไปดอก เขาก็อยู่นี่นะสู น้ำอยู่บ้านก็น้ำแร่ อืม สิญ้องเขาก็เราก็เป็นคนไทยเนาะ อั่น ข้าวปุ้นเขาแซ่บแซ่บตั้งแซ่บ ทั้งเหนียวทั้งแน่น เอาเอาสิได้ซักแล้วเสียตัวนี้ อืม เพิ่นต้องเหนียวต้องแน่น ปกติยายดอกบ่ค่อยกินข้าวปุ้น ถ้าข้าวปุ้นไทยยายดอกตายโคโลเลย ขี้แตกขี้แตน ข้าวปุ้นญี่ปุ่นบ่เป็นหยัง จักสิว่าญ้องเพิ่นก็ญ้องล่ะ ของเขาดีจริง คือหมอที่สูงมากเลยล่ะ ของเขาดีจริงเขาก็ญ้องเขาแหน่ แนวบ่ดีเขาก็บ่ปาก เขาอยู่บ้านเพิ่นเนาะ อืม เบิดอีกแล้วอันนี้ก็ได้ แล้วอีกกินอีกจักหน่อย พอได้อ้าง โอ้ยนอนๆๆเนี่ย อีหล่ามาคุณกระถาแม่ทาย อืม อืม โอ้ทำไมมีความสุขอีก ไผสิเป็นสิไปก็เป็นโลด นี่เดี๋ยวขอกินก่อน โอ้ยอยากอายเด้ เศร้าเนาะ กินอันนี้เบิดเศร้าเนาะอยากอาย อืม มีโปรมุมมั่น อืม พี่น้องเอ้ยตายคาปากกันย่อม คนเราเกิดมาจะอะไรมากมาย ตอนมีชีวิตอยู่ก็กระเสือกกระสนลำบาก หากินกันไป ตายไปแล้วบ่ฮู้บ่เคยตาย เอาล่ะจ้าว่าสิอ้างหลายอยู่ ทิชชู่ก็บ่มีหยังก็บ่มีมันมัน ติดลมแล้ว กินผู้เดียว ขอบคุณทุกกำลังใจทุกผู้ทุกคน มาตั้งวิเศษ เอาละเอาละจะกินอีกจะกินไหม อืมอืม อืม